มาที่นี่นะคะกองทัพภาคที่2สรุปสถานการณ์นะคะก็อย่างที่บิ๊กเล็กได้บอกไปแล้วนะคะว่าชายแดนของเราต่างๆนานาเนี่ยชายแดนของเรา เป้าหมายของเราเนี่ยนะคะอย่างน้อย18เป้าหมายในพื้นที่ผามออีแดงและช่องคานม้าขณะที่กัมพูชาตอบโต้ด้วย BM21 และปืนใหญ่ แล้วความแม่นยำของกัมพูชาเนี่ยต่ำส่วนใหญ่ตกนอกพื้นที่สำคัญด้านการใช้ UAV ของฝ่ายกัมพูชายังเป็นการบินลาดตระเวนเชิงสัญลักษณ์ไม่สามารถทำลายระบบการยิงของเราได้ไทยได้เปรียบในการคุมพื้นที่จังหวะการรบและเลือกเป้าหมายนะคะชายแดนอุบลราชธานีนะคะที่ช่องบกเฝ้าตรวจกำลังชายแดนอุบลราชธานีที่ช่องบกนะคะช่องบกเราก็ พื้นที่ช่องอานม้าที่ช่องบกตรงเนิน677นะคะกลางวันยังไม่มีความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชา ตอนค่ำเนี่ยเราจะเห็นการเคลื่อนไหวบ้างโดยเฉพาะกัมพูชาเปิดฉากยิงในพื้นที่ตอนค่ำไทยจำเป็นต้องยิงเราคือยิงตามความจำเป็นยิงตามความจำเป็นเพื่อป้องกันตัวต้องใช้อาวุธยิงใส่เป้าหมาย ก็เป้าหมายฝ่ายกัมพูชามีกำลังพล30 นายทางทิศใต้ของช่องอานม้า ตรงเนิน677นะคะที่ภูมะเขือช่องอานม้าผามออีแดงช่องบกเนิน500เนิน677นะคะถัดมาจากผามออีแดงก็เขาพระวิหารแล้วก็โดนอาวแล้วก็ห้วยตามาเรียแล้วก็ช่องระยีนะคะอันนี้จำเอาไว้เลยนะคะส่วนทางด้านพื้นที่แนวซัมแต่ซัมแต่ซัมแต่ ซัมแต่ซัมแต่ซัมแต่อยู่ไหน
ศรีสะเกษ
ซัมแต่ ซัมแต่ซัมแต่ไม่มีซัมแต่ไม่มีซัมแต่นะคะโดนตรวนภูผีสัตตโสมพนมประสิทธิโสช่องตาเท่าฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธหนักแล้วเอาปืนเคาะรถถังยิงเข้ามาไทยและพยายามค้นหาที่ตั้งรถถังไทย แล้วฝ่ายไทยเนี่ยพบรถถังกัมพูชา4คันใช้อาวุธปืนใหญ่ยิงควบคุมพื้นที่รอบภูผีนะคะก็ทำให้กัมพูชาล่าทัพไปผามออีแดง ผามออีแดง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 ห้วยตามาเรียอยู่นี่ผามออีแดงห้วยตามาเรียกัมพูชาใช้ปืนใหญ่จากเนิน281ยิงสู่พื้นที่ภูมะเขือ ตรวจพบรถบรรทุก2คันเคลื่อนที่จากบ้านโกมุยยิงปืนใหญ่และก็ BM21 ไปที่ฝ่ายไทยกระสุนตกที่หมู่บ้านภูมิสรอนฝ่ายไทยใช้อาวุธปืนใหญ่ปืนคอยยิงตอบโต้ผามออีแดงและช่องคานม้าเพื่อทำลายเส้นทางลำเลียงภูมะเขือช่องโดนอาวพรานยาวพรานหิน8ก้อนตรวจพบโดรนขนาดใหญ่กัมพูชาใช้โดรนบินจากภูมะเขือไปยังผามออีแดงเพื่อตรวจพื้นที่ฝ่ายไทยที่สุรินทร์ช่องจอมช่องเปรอช่องระยีพบบุคคลอยู่บนอาคารสูงก่อนมีโดรนหลายลำบินขึ้นกัมพูชาร้องขอการสนับสนุนกระสุนแล้วเสบียงให้เข้ามาส่งในพื้นที่ปราสาทคณาและตาควายฝ่ายไทยสถาปนาที่มั่นและตึงกำลังอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามฝ่ายกัมพูชายังคงยิงจรวด BM21 เข้าไปในพื้นที่ตาควายไอ้ควาย ทำให้กำลังพลไทยได้รับบาดเจ็บ1นายและพบการบินของโดรนหลายครั้งโดยเฉพาะที่เนิน 0พื้นที่ช่องกลางพบการเสริมกำลังของกัมพูชาขณะที่พื้นที่ปราสาทตาเมืองทมมีการยิงปืนใหญ่ BM21 และอาวุธ RPG ยิงใส่ฝ่ายไทยกำลังพลบาดเจ็บ1ตรวจพบ UAV ในช่วงค่ำบุรีรัมย์พื้นที่สายตะโกทั้งสองฝ่ายตึงกำลังตลอดแนวไม่มีรายงานการปะทะรุนแรงศรีสะเกษพบกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดตกที่หมู่บ้านภูมิสลอนและซัมเมงสายไฟฟ้าแรงสูงขาดไฟฟ้าดับ คือมันจะเอาให้ได้ถูกไหม คือใครไปทำให้มันโกรธขนาดนี้อ่ะ ถึงได้ซื้อ BM 21 กันมา แกไปซื้อรถ BM ขี่เหอะ
อืม
กันว่า
ได้หลายขั้นเลยนะเออ
หลายคันเลย แกเป็นอะไรของแกคุณเซน ฮะถามหน่อยคุณเซนเป็นอะไร ทำไมเหรอทำไมเอาคนมาตายแทนตัวเองทำไมไม่เอาลูกชายมาเป็นแม่ทัพอ่ะ คุณมาเน็ตน่ะทำไมอ่ะ พวกแกตลกอ่ะป่ะสุรินทร์ปะทะกันหนักนะคะเขมรจ้องประชิดปราสาทตามันทมนะคะตอนนี้ชาวบ้านช่วยกันระวังโดรนแล้วก็สายลับในพื้นที่นะคะสุรินทร์ของพี่น้องก็ไปถึงที่สุรินทร์นะคะคือพื้นที่สู้รบพวกนี้ของรุ่นล่าสุดของเราที่ส่งไปอะที่ตอนแรกเราบอกว่าเราไม่สามารถจะบอกไปทางได้อะ
อืม
ตอนนี้เราบอกไปทางได้แล้วเพราะว่าเขาไปกระจายแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะกัมพูชาระดม BM 21 เท่าแนวรบตามเมืองปลาย แล้วก็ตามเมืองทม เนี่ยดูระดมยิงก็ไปยิงก็มาบุญระดมมากเลยเนี่ยยิงก็มา มึงระดมยิง
ชื่อบุญระดมเปล่าวะเนี่ยนะ
<laughs> ยิงทั้งวันยิงแล้วมึงก็ยิงผิดยิงถูกไอ้ควายเอ้ย
<laughs> บุญระดมยิงเลยนะ เออ เออ
ยิงไม่แม่นเลยมึงก็ยิงชิบหายเลยที่ตราดนะฮะ
มันยิงเสร็จมันจะเข้าบ้าน
ยิงเสร็จแล้วก็ย้ายไปเข้าบ้านใหม่ ยิงเสร็จแล้วก็ย้ายมาตั้งบ้านใหม่แล้วก็ยิงอีก
อ่า
มันเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อให้
มันหนี
เปลี่ยนที่ไงให้เราจับพิกัดไม่ได้
ยิงเสร็จแล้วก็วันมึงอะ
แล้วเข้าไปบ้านคนแล้วก็ยิงอีกแล้วก็ย้ายไปเข้าบ้านคนแล้วยิง
มึงนี่มันเลวจริงๆเลยเขมรเนี่ยจริงฉันว่านะ คือเราต้องบอกให้พลเมืองเขมรน่ะ เองเดินเข้ามาประชิดริมชายแดนไทย
อืม
ประชิดริมชายแดนไทยให้หมดทุกคนแล้วเรายิงเข้าไปพนมเปญเลย ยิงเข้าไปเลยพนมเปญ คือไม่กลัวกันแล้วอ่ะมันยืดเยื้อไม่ได้อ่ะสงสารผู้คนที่ตราดเนี่ยก็ควบคุมพื้นที่บ่อนคาสิโนเขมรนะคะเขาพบอันนี้นะคะที่ตราดนะคะน่ากลัวมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ คือกองทัพเรือเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ทางตราดกับจันทบุรีตราดเนี่ย ไปยึดคาสิโนบ้านท่าเส้นที่จังหวัดตราด แล้วเราก็ยึดเป็นของเราได้แล้วนะ ก็ตรวจพบบ้านหลังหนึ่งเนี่ยมีการขังสัตว์ป่าคุ้มครองไว้สิงโต2ตัว หมี3 ตัว
อืม
แล้วก็อิดโรยมากเลยก็ให้ผู้เชี่ยวชาญมารับไปฟื้นฟูดูแลนะคะแล้วก็เราไม่คือไทยเนี่ยขนาดเจอหมาเขมรน่ะเรายังเก็บมาเลย
อืม
เรายิงแต่ ผู้ที่เป็นภัยอ่ะเนี่ยสัตว์เนี่ยไปเจอบ้านหลังนึงเนี่ย มันเลี้ยงสัตว์ป่าไว้เธอ ก็นำหมีควายเนี่ยเอาไปไว้ที่บางละมุงชลบุรีสิงโตเอาไว้ที่ราชบุรีนะคะเนี่ยดูดิมีหมีควายอ่ะบ้าเปล่าวะ คนมันต้องบ้าเธอ กันจอมพลังช่วยสู้นะจ๊ะ ไปเนี่ยดูมีสิงโตจะดู ไปเจอตกใจไหม น่าสงสารมากเลยอ่ะ
เออหิว
เจ้าป่าหงอยเลย
ไม่ได้กินอาหารอะไรเลย
ฉันก็ว่า มันคงหนีไปดูสงสารหูเจอทหารไทยแล้วดีใจ เอาไปเลี้ยงแล้วสบายแล้ว เนี่ยนี่ว่าต้องเด็ดหัวฮุนเซนรู้ไหมแต่รู้ไหม เอาล่ะพี่กันจอมพลังช่วยสู้บอกว่าผู้สูงอายุเด็กๆและพระที่ชายแดนสระแก้วหลบในบังเกอร์ที่การสร้างยังไม่เสร็จน่าสงสารมาก มันเกิดเรื่องอ่ะคือเกิดเรื่องตอนนั้นอ่ะที่สสอะไรอ่ะ ก็เลยหยุด
คือไม่ นี่ไงไม่ช่วยแล้วเอา อะไรราน้ำไว้ก่อนนะ เออนะ
ท่านผู้ชมดูเอาละกัน ก็เลยเอามาต้องหลบกันแบบเนี้ย ตอนนี้ก็ต้องเร่งสร้างแบบเร่งด่วนแล้วนะเราต้องรู้คนรู้นะว่าคราวนี้เราควรจะเลือกใครไม่เลือกใครนะเข้าใจไหมท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังจ๊ะ